สวัสดีค่ะสวนตั้งสินตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นสวนขายต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมต้นมะริดพันธุ์ไทยอายุ 5 ปีออกผลชุดใหม่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นลำต้นของต้นมะริดพันธุ์ไทยอายุ 5 ปีนะคะฟอร์มต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะฟอร์มจะตรงเป๊ะเลยค่ะไม่ว่าจะปลูกห่างหรือว่าปลูกถี่นะคะแล้วเขาก็จะแผ่กิ่งก้านนะคะสาขาสวยงามมากค่ะอันนี้จะเป็นกิ่งข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นนะคะต้นนี้จะแตก2กิ่งนะคะ บนต้นนะคะก็เริ่มออกผลผลิตแล้วค่ะ ผลนะคะสีแรกนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะเป็นผลแก่ผลอ่อนค่ะพอเริ่มแก่นะคะก็จะไปสีเขียวเหลืองค่ะแล้วก็ไปเหลืองไปส้มไปแดงค่ะ ผลมะลินะคะถ้าแก่ผลจะร่วงเองไม่ต้องสอยค่ะ รอร่วงนะคะหล่นก็ไม่ช้ำค่ะผลจะแข็งมากนะคะตกน้ำก็ลอยค่ะ ส่วนผลนะคะถ้าเราจะทานนะคะเราต้องทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 วันนะคะผลถึงจะนิ่มสุกอะค่ะลองบีบนะคะพอบีบแรงๆนิ่มหน่อยทานได้เลยค่ะอย่าทิ้งไว้นานนะคะไม่งั้นผลจะเสียเนื่องจากว่าทางสวนเราไม่ได้ฉีดยานะคะอายุจะอยู่ได้ไม่นานค่ะส่วนเมล็ดนะคะ1ผลก็จะมีหลายเมล็ดค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ทางสวนจำหน่ายต่อลูกนะคะตอนนี้จัดโปรเหลือลูกละ100 บาทจะมี 5-8 เมล็ดค่ะอัตราการงอกของเมล็ดนะคะอยู่ที่ 80-100% ค่ะเพาะง่ายนะคะ เมล็ดนะคะเขาจะชอบน้ำค่ะชอบชื้นๆอย่างทางสวนนะคะก็จะเปิดน้ำให้เกือบทุกวันนะคะดินก็เราจะให้ชื้นๆประมาณนี้นะคะอันนี้จะให้เป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะ ต้นนี้นะคะออกผลเยอะมากๆเลยค่ะน่าจะออกประมาณเกือบหลัก50ลูกอะค่ะผลนะคะเขาทยอยออกเรื่อยๆเลยค่ะออกไม่พร้อมกันนะคะแล้วก็ผลแก่ร่วงก็ไม่พร้อมกันค่ะ ส่วนดอกนะคะเขาออกดอกปีที่4ค่ะ ลักษณะผลนะคะจะเป็นขนนะคะคล้ายๆขนกำมะหยี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มต้นเลยค่ะ อันนี้ลักษณะต้นนะคะใบใหญ่หนานะคะแทบจะไม่ทิ้งใบเลยค่ะเขียวขจีทั้งปีนะคะอยู่ใต้ต้นนะคะร่มรื่นมากๆแล้วก็เย็นมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากชมบรรยากาศความร่มรื่นและฟอร์มต้นมะลิหรือว่าชิมผลมะลินะคะ เรียนเชิญที่สวนตั้งสินได้นะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ทางสวนก็จัดจำหน่ายทั้งเมล็ดสดนะคะ เมล็ดรากงอก ผล แล้วก็ต้นกล้ามะลิหลายขนาดเลยค่ะ ต้นกล้าราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 70 บาทนะคะ ขนาดไม่เกิน 15 เซนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจไม้ป่าที่ให้ร่มเงาที่ดีนะคะ ลองแวะมาเที่ยวชมดูก่อนได้นะคะสวนตั้งสินยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ